ในสมัยโบราณค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในที่แห่งหนตำบลใดนั้น ต่างนับถือธรรมชาติ นับถือสิ่งที่เราไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร แต่รู้ว่าทรงพลังอำนาจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคารพพระอาทิตย์นะคะ เคารพพระจันทร์ และเคารพในเรื่องของเงามืดหมอกมัวที่สามารถบดบังพระอาทิตย์และพระจันทร์ได้ แน่นอนว่าเขาหลายคนในยุคปัจจุบันเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่งมงายเป็นเรื่องของความเชื่อยิ่งคือจับต้องไม่ได้ แต่แท้ที่จริงแล้วค่ะสำหรับผู้ที่ได้ศึกษาค้นคว้าเรื่องราวที่ได้มีการตกทอดองค์ความรู้สืบมาจนถึงรุ่นของเราในปัจจุบันนะรู้กันดีว่าเรื่องราวของพระราหูนั้นเป็นสิ่งที่ประกอบไปด้วยศาสตร์ศิลป์เป็นสิ่งที่คนโบราณได้สังเกตเห็น เป็นสิ่งที่คนโบราณได้ทำสถิติคือการบันทึกมายาวนานต่ำกว่า สามพัน ปีบวกบวก สวัสดีค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนานะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง แจ้งเตือนอย่างแรกเป็นกำลังใจให้กันเนาะ อย่างที่สองคือทุกครั้งที่ดีลงคลิป คุณจะได้รับชมเป็นคนแรกค่ะ เรื่องราวของพระราหูค่ะ แท้ที่จริงเนี่ยปรากฏเรื่องราวของอินเดียโบราณ โดยมีการบันทึกอยู่ในคัมภีร์ในยุคสมัยของยุคพระเวทค่ะ ในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยสำหรับผู้ที่ศึกษาในเรื่องของประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ศิลป์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีความชื่นชอบในเรื่องของพระบูชาเนี่ยต่างรู้จักเรื่องราวของชาวอารยัน ชาวอารยันค่ะเมื่อได้เข้ามาครอบครองนะคะในดินแดนของอินเดียเนี่ยก็ได้นำองค์ความรู้หลายๆอย่างเข้ามาด้วย รวมถึงเทพเจ้าจากธรรมชาติที่ชาวอารยันให้ความเคารพศรัทธา คนในสมัยโบราณไม่ว่าจะอยู่ในบริเวณใดก็ตามให้ความเคารพธรรมชาติเป็นอย่างมากค่ะ โดยธรรมชาตินี้นั้นประกอบไปด้วยไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์ พระอาทิตย์ สายน้ำ สายลม สายฟ้า สายฝน รวมถึงปรากฏการณ์บางอย่าง เงาดำมืดหมอกมัว ที่ค่อยๆคลืบคลานมาปกคลุมพระอาทิตย์และพระจันทร์ ซึ่งไม่เคยมีพระเจ้าองค์ใดก็ตามที่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ ที่คนโบราณท่านได้สังเกตเห็นและสังเกตถึงความเป็นไปของสิ่งสิ่งนั้น โดยไม่สามารถหาคำอธิบายใดๆได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ปรากฏอย่างแน่ชัดนั่นคือความโกลาหล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนในยุคนั้นรวมถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆ ดังนั้นในยุคต้นค่ะยังไม่ได้มีชื่อที่เรียกกันว่าราหูนะ แต่ปรากฏการอธิบายความหรือการอธิบายตัวตนของพระราหูเอาไว้เนี่ยอย่างชัดเจน ในยุคสมัยต่อมาค่ะ เมื่อคนโบราณได้เปลี่ยนได้ปรับสิ่งที่จับต้องไม่ได้ค่ะ ให้เกิดเป็นสิ่งที่จับต้องได้ คือมีการสร้างรูปเคารพยุคสมัยเดียวกันเนี่ยแหละค่ะที่มีการสร้างพระพุทธรูปเกิดขึ้นนั่นคือยุคศิลปะคันธาระและศิลปะมัทุรา ในยุคนี้เองก็ได้มีการสร้างเทวาลัยแล้วก็การปรากฏอยู่ของการสร้างรูปเคารพเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าคนอินเดียในสมัยโบราณค่ะมีความเชื่อกันว่าเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้านั้นท่านมีความเกี่ยวเนื่องและก็มีความสำคัญกับชะตาชีวิตของมนุษย์มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านดีหรือด้านร้ายก็ตามแต่ทำให้ท่านนะคะสร้างเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าองค์เอาไว้ในเทวาลัยเมื่อผู้คนนะคะที่ได้เดินเข้าไปในเทวาลัยแห่งนั้นได้รับการคุ้มครองอำนวยอวยชัยให้ผ่านพ้นเรื่องที่ไม่ดีต่างๆที่อาจจะเกิดระยะเวลาเดียวกันกับสมัยยุคพระเวทค่ะในบริเวณของ Southeast Asia หรือว่าบริเวณของสุวรรณภูมิบ้านเราเนี่ยเนาะก็ได้มีการเคารพนะคะสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับธรรมชาติเช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการสร้างสิ่งที่เป็นรูปลักษณะหรือสัญลักษณ์นะคะที่สื่อถึงพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาวต่างๆรวมถึงการปรากฏอยู่ของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์คนสมัยโบราณค่ะไม่ว่าจะอยู่ในทวีปใดหรือภูมิภาคใดก็ตามแต่เราเกี่ยวพันและให้ความเคารพกับธรรมชาติเสมอให้ความสำคัญนะคะแล้วก็คอยเฝ้าสังเกตการความเป็นไปต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับธรรมชาติใดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระอาทิตย์พระจันทร์ดาวฤกษ์ดาวเคราะห์รวมถึงทุกๆอย่างที่อยู่รอบตัวค่ะทำให้ในบริเวณของ Southeast Asia เนี่ยได้มีการสรรสร้างสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับพิธีกรรมในการขอฝนนั่นเพราะว่าในบริเวณบ้านเราเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการทำเกษตรกรรมดังนั้นสายฝนสายน้ำจึงเป็นสิ่งที่สำคัญจึงปรากฏค่ะสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในรูปลักษณะของการสร้างเป็นรูปของกบ กบเนี่ยคนโบราณท่านเฝ้าสังเกตการทุกครั้งเนี่ยที่ฝนตกได้ยินเสียงของกบตัวน้อยนั้นด้วยหรือว่าทุกครั้งที่ฝนตกเนี่ยจะเกิดการปรากฏตัวของสัตว์ที่อยู่ในหมวดของกบเสมอทำให้คนโบราณมีความเชื่อถือกันว่ากบเนี่ยแหละที่จะเป็นผู้ที่สามารถนำพามาซึ่งความอุดมสมบูรณ์นำพามาซึ่งเรื่องของสายฝนและสายน้ำทำให้ค่ะมีการสร้างสิ่งที่ปรากฏอยู่บริเวณหน้ากลองหรือกลองสำริดนะคะรวมถึงก็จะมีการสร้างเนาะในเรื่องของกบนะคะอยู่ในวิถีชีวิตต่างๆมากมายรวมถึงศัพท์ที่ใช้ในการเรียกการเกิดคลาดเนาะว่ากบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกบกินเดือนกบกินตะวันค่ะทำให้นักวิชาการค่ะผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการอ่านจารึกท่านก็กล่าวไว้ว่าคำว่ากบกินเดือนรวมถึงกบกินตะวันนั้นน่าจะปรากฏก่อนที่ในบริเวณบ้านเราเนี่ยจะได้รับอิทธิพลในเรื่องของทางศาสนารวมถึงองค์ความรู้ต่างๆจากอินเดียด้วยทีนี้ค่ะชาวอินเดียเนาะนอกจากที่จะมีการเผยแพร่ของทางศาสนาได้นำศาสตร์และองค์ความรู้ต่างๆนะเข้ามาด้วย ทำให้ผู้ที่ศึกษาในเรื่องราวเหล่านี้ค่ะท่านก็กล่าวไว้ว่าโหราศาสตร์เนี่ยเราได้รับอิทธิพลจากอินเดียนะชัดเจนดังนั้นค่ะเมื่อชาวอินเดียความสำคัญนะคะในเรื่องของเทวดานพเคราะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการปรากฏทุกครั้งที่เกิดคลาพลังอำนาจของความเป็นพระราหูเปรียบเหมือนกับเงาบางครั้งก็เปรียบเหมือนกับโลกของเรานะเพราะวิถีชีวิตของมนุษย์ความคล้ายคลึงกับตัวตนหรือลักษณะนิสัยของพระราหูที่ได้มีการปรากฏอยู่ในข้อบันทึกต่างๆแต่โบราณเป็นอย่างมากสิ่งที่ได้ปรากฏอยู่ในศาสตร์แต่โบราณที่ตกทอดสืบเนื่องมาจนถึงในยุคเราในปัจจุบันต่างกล่าวถึงความเป็นพระราหูเอาไว้หลายรูปลักษณะไม่ว่าจะเป็นพระราหูท่านคือโลกของเราบางก็ว่าพระราหูท่านคือเงาของโลกแต่ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายการมีอยู่หรือตัวตนของพระราหูในรูปลักษณะใดก็ตามทุกๆศาสตร์โบราณท่านได้กล่าวถึงพระราหูเอาไว้ว่าเป็นสิ่งมีอยู่ที่ทรงพลังอำนาจซึ่งทุกครั้งในการยกย้ายนั้นต่างทรงอิทธิพลต่อไม่ว่าจะเป็นราศีที่ท่านเข้าไปทับหรือราศีที่ท่านเล็งก็ตามแต่ทว่าใครหลายคนอาจยังรู้สึกว่าถึงพระราหูท่านจะยกย้ายราศีไปแล้วแต่เงาของพระราหูยังฉายมาปกคลุมเราอยู่นั่นก็อาจเพราะว่าดวงชะตาของคุณหลายคนอาจตกอยู่ใน อุ้งมือของพระราหูมายาวนานก็เป็นได้